เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟ เป็นหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะของทางร้านคือจะทำเองหมักเองยำเกี๊ยวกรอบ แล้วก็จะเป็นทอดวันต่อวัน น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปสมุนไพร แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใส่ผงชูรส เป็นเฉพาะสูตรก็คือสมุนไพรล้วนเลย ประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิด ก็คือจะเป็นร้านของน้องกับพี่ๆหุ้นส่วนเขามาทำร่วมกัน แล้วหนูก็ได้รับดูแลมาเป็นผู้จัดการร้าน ช่วงแรกเราก็คิดว่ามันเป็นโควิดใหม่ๆ ก็คือก็กลัวว่าลูกค้าจะน้อย แต่ว่า ผิดคาดก็คือลูกค้าเยอะค่ะ ก็ถือว่าแน่นร้านเลย แล้วก็จุดเด่นของตรงนี้ก็คือเขาจะมีเป็นคาเฟ่เครื่องบิน ถือว่าเป็นจุด point จะเป็นจุดถ่ายรูป เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง หนูว่าน่าจะเป็นตรงน้ำซุปนะคะ เพราะว่าน้ำซุปของร้านเราอ่ะจะเป็นน้ำซุปสมุนไพร แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใส่ผงชูรส เป็นเฉพาะสูตรก็คือสมุนไพรล้วนเลย สำหรับลูกค้าที่ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยว ชอบหวานชอบเค็มเนี่ยเพิ่มเติมได้เอง
เล็กเหรอคะ จ้ะ หมูหนึ่งเนื้อหนึ่งค่ะ
เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟ น้ำซุปน้ำตก มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อจะแยกหม้อกัน ลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อ มั่นใจได้เลยว่าในหม้อนี้ไม่ได้ลวกเนื้อเข้าไปเลย ก็คือจะไม่มีกลิ่นของเนื้อเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะของทางร้านคือจะทำเอง ตั้งแต่เริ่มต้นหมักตั้งแต่แรกเลยก็คือทำเองหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะเป็นตัวเสริมที่เอามาขายทีหลัง ก็ได้ผลตอบรับที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้มะนาวสดไม่ใช่น้ำมะนาวผสมเป็นมะนาวสดเลย ก็คือจะมีรสชาติที่เด่นออกมาก็คือเปรี้ยวจี๊ด แล้วก็จะมีเมนูก็คือเป็นยำเกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบเราก็จะเลือกยี่ห้อ เลือกยี่ห้อนิดนึง เพราะว่ามันก็มีหลายยี่ห้อ อ่า บางอันทอดมาก็จะอมน้ำมัน หรือว่าจะทอดแล้วไม่ฟูไม่กรอบ แล้วก็จะเป็นทอดวันต่อวันเท่านั้น หมดแล้วคือหมดเลย ก็คือจะไม่มีว่าข้ามวันหรืออะไรอย่างนี้ ร้านเราก็ถือว่าเยอะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีทั้งหมูทั้งเนื้อ แล้วก็มีเป็นอาหารตามสั่งด้วย เป็นกะเพราถาด เป็นหลุมเหมือนอยู่โรงเรียนอนุบาล เมนูก็จะเยอะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีของหวาน ค่ะ ก็ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ได้แวะผ่านมาลาดกระบังนะคะ หรือเรียนเชิญนะคะ มาแวะมาชิมดูค่ะ